ไม่มันต้องมีคนขี่ด้วยไงล่ะใคร
ก็คงขี่ไง
โอ้มันจะขึ้นได้ละเล็กนิดเดียว
ไหนก็เขามีคนขี่
มันคันเล็กจะคิดนิดเดียว ไปไหนแล้วล่ะพี่เตอหายแล้ว เอ๊ะเตอ โอ้โหนู่นเขาชอบแหละพี่เธอชอบไหมอ่ะ
ขี่ไหมขี่ไหม
ไม่เอาหรอกดูนี่ดีกว่า อะไรคะ
ดูด้วยไง
เอามาแล้ว
เออ
โอ้
ฮะ
ชั้นสามมันจะมีหมองจอดด้วยมีลานโคตรใหญ่อะลานเล่น
ไม่อาตองจอดชั้นไหนชั้นสอง
ชั้นติดอ่ะ
มันมีลานลอยฟ้าด้วยอ่ะ
ไม่มัน
เนี่ยมันเป็นสนามฟุตบอลอ่ะ
เออ ออกกำลังกาย แต่ว่ามันไม่มีที่ลงอะเด็กเราจะต้อง แบบอาเธอร์อย่างนี้ใช่ไหมต้องหาลงอ่ะ
กำลังเขากำลังคิดอยู่เขาจะเล่นอะไร
ผมกินสนามฟุตบอลไหมครับ
สนามฟุตบอลอะไร
สนามใหญ่
แต่ว่าขอบขอบมันไอ้นี่เตี้ย อันตราย
เออเดี๋ยวตกอีก
ไม่เอาเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกไม่เอา
ทำไมค่าเข้าเด็กแพงผู้ใหญ่
เรามีฟ้าด้วย
ค่าคอม ผู้ใหญ่ร้อยเดียวเด็กสองร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบเลย
ไปเตอไปทำนะ
เพราะ
ไปป้าจับด้วย รู้จักไปหมดว่าทำยังไงรู้ไปหมด ตกอย่างนั้นเหรอเตอ เตอทำไมรู้ว่ามันต้องทำอย่างนั้นนะ เธอไปไหนละ ให้ป๊าป๊าหมุนด้วยอ่ะ
แล้วดูปลาอะไร
ตกปลาแต่ดูปลาข้างนอก
วางไม่ได้
<laughs> ป้าไม่เอาขวดน้ำไว้ใต้รถก็ได้ ฮะ
พอเข้าบ้าน
เอาไปไปป้าจะขึ้นรถจริงไหม ไม่ใช่มามีนี้แล้วนะ ไม่ขึ้นเล่นนะ เอาไปลองดูให้นายเอกเขาพาขับข้างในนะ ไม่ต้องออกมาข้างนอกหรอก
เบียร์กับเอเนี่ยสองคน
เพราะว่าป๊าป๊าขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวเสียเงินค่าซ่อมรถ
เออ ไป <laughs> ให้ป๊าป๊าซ่อมให้ไหมป๊าไปขี่รถแบบนั้นลูกไปขี่รถไปให้นายเอกเขาพาขับ หูเห็นไหมน่ะ <laughs> พี่เตอจะไปขึ้นมั่ง เหลือเหลืออยู่สองคันแล้วเอาไปพาพาพาไปซื้อพาไปซื้อ
เอาแล้ววะ
สีฟ้ามะมีสีฟ้ากับสีขาว
เอาแล้ววะ
หาเรื่องอีกแล้วพี่เตอเลย
ถ้าเติมมันไม่ขึ้นก็ให้เครื่องขึ้นได้
เออ ให้พี่เธอขึ้น
เอาแล้ววะ
ป๊าป๊าไปทำไอ้ลูกโป่งให้เขาไปถือลูกโป่งให้เขา
อ่ะเอ๊ะเอาลูกโป่งไปพี่ไหม
อาตัง
ไปทิ้งไปจ่ายตังค์
โทรศัพท์
ทิ้งก็ไปจ่ายตังค์ให้เขาซื้อมาพูดนะ
เอาป๊าถือดิ
นะ
รูดเอาตัง ระวังตังร่วงอะเพิ่งเอาตังกดตังออกมาเยอะเลย โหพี่เตอร์ อ่ะเลือกดูดิ ให้นายเอพาขึ้นนะ
ห้องรถของเขา เท่าไหร่ กี่นาที โอ้
<laughs>
นานจะแปดร้อย
เตอขี่ไม่เป็นเตอไม่เคยขี่เลยเตอจะขี่ไงเนี้ย
เอาไม่เอานาฬิกามาคืนด้วยเหรอ มาเร็วไปไหน เดี๋ยวไปเก็บ ไปไหนกัน
อ่ะมาอ่ะอันไหนที่ไม่ใช้ต้องวางมั่งละปะ
เอาก็เขาไม่ได้ทำไง เอไป
อ่ะใส่
โต๊ะด้านในได้นะคะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ พี่เตอขี่คันไหนอ่ะ
อ่า
โอ้โหพี่เตอขี่สีม่วง <laughs> โอ้โหนายเอจะ รถยางแบนแล้วมั้งนะ <laughs> ว้าวนายเอเขาพาไปแล้ว
น่าได้ร้อยยี่สิบเลย
เหรอรับน้ำหนักได้เยอะอยู่ใช่ไหม
เอกัน
แต่ถ้าเฮียเข้าไปนี่น่าจะเกินแล้วมั้ง
โอ้ เอาละ
เฮ้ยเธอขี่ไหม เธอขี่กับแม่ไหม โอ้โหนายเอกกับสิ่ง เนี่ยถ่ายรูปก่อน เตอเตอร์ เฮ้ยแต่จิ๋วแต่ว่าขี่แรงนะ เฮ้ยจะขี่ขึ้นสะพานละ ขี่ขึ้นไม่ได้ ปิดแรงแรง ปิดแรงแรงนี่ โอ้โห
ได้แล้ว
พี่เตอชอบไหม
ชอบเฉยแล้ว
โอ้โห
เออ กลัวที่ไหนมอไซค์
ก็ถือให้มิหน่อยถ้าเอาเอาลูกโป่งเสียบอันนี้แล้วมาถือข้างนี้ให้มิน่ะ
อยู่เครื่องไหน
ข้างนี้เอาลูกโป่งเสียบไว้ก่อนไปวางไว้ก่อนกับขวดน้ำ ว้าว นี่จะถ่ายรูปพี่เตอ ถ่ายพี่เตอเอาข้างนี้เออ มีไลฟ์สดพี่เตอ นี่ถ่ายรูปเขาก่อน ว้าวโยโห โอ้เธอก็อยากเล่นนะดิ
เธออย่าตกนะลูก
เอาทำไมรอบนี้มันขี่แรงจัง
เอ
อะไรต้องบิดแรงๆใช่ไหม
อ เออ นั่นนะ
โอ้โห เจเตอร์
โอ้โห
เอาบิดแรงๆ ใครสนุกกันแน่วะเนี่ย
<laughs>
ว่าแล้วนายเอทำไมมันร้องอยากมาเล่น
ใครลองเล่น
นายเอมันร้องอยากเล่น
<laughs>
มาแล้ว
อืม
ไปแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่เตอร์บ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย เอาบ๊ายบายมีบ๊ายบายด้วย เอาขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว เธอก็ชอบอ่ะ เธอบ๊ายบายเธอบ๊ายบาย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  โอ้จิ๋วแต่แจ๋ว โอ้โห เจ๊เจเตอร์มันตาลายแล้วเหรอ
เหงา น่าเธออยากเล่นด้วยกับเขาแล้ว
เตอร์น่าจะชอบเราต้องซื้อไปไว้ให้ที่บ้านสักคันหนึ่งเนาะอย่างเงี้ย
รถไฟฟ้านี่
ใช่
สามหมื่นกว่าบาท
เหรอ ซื้อไปไว้ให้นางขี่เหรอไม่แต่มันต้องมีพ่วงข้างให้มันขี่กับพีเตอร์ไง
แต่ไม่มีพ่วงข้างนี่นะ
หาแม่ เรื่อง ว่า
ว้าว
ลงก่อนเดี๋ยวรถชน จะเล่นอีกไหมให้แม่หน่อยนะ
อ๋อเขาตั้งเวลาไว้ในรถใช่ไหม
ใช่
พอ
หมดก็คือหมด
เออจะได้รู้เวลานะ
หาแม่ก่อนเลย พาลูกไปขี่นั่งไป นั่งไปขี่แล้ว
เออ พอตอนเข้าโค้งเข้าอย่างแรง
<laughs> นักซิ่งนี่หว่า
ไม่ชัด
แล้วก็กลับเหมือนเดิม
เตอร์บ๊ายบายบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
อันนี้มันแรง
โอ้ย ไปเจอก่อรถแน่นตึ้มเลย
<laughs>
ไปเจอก่อรถแน่นเลยเหรอ โอ้โห เริ่มบอกกูเวียนหน้าแล้ว ได้ขี่ไหม ได้ขี่ไหม ไปขี่ไหม เพื่อนๆนะ
ปีนรถสิเธอ
เริ่มดีแน่ เริ่มอ่อนแรงแล้วมั้งนะแบต หมดแล้วมั้งเนี่ย
หมดเวลาแล
หมด้
ว ไม่ใช่ไม่ใช่เขา
เอ๊ะโอ้โห เด็กน้อยๆบางคนเขาก็ขี่เองได้เนาะแต่พี่เตยยังแบบยังไม่ค่อยเท่าไหร่
โอ้
โอ้โหเสื้อเปิดแล้ว เจ๊เตอเสื้อเปิดแล้ว
รถแรง
เจ๊เตอเสื้อเปิดแล้ว ว้าวพี่เตอมาแล้ว โอ้โหพี่เตอเสื้อเปิดแล้ว <laughs> ซิ่งจัด โอ้ย
บอกหน่อยที่ชอบไหม
เอาไหมซื้อไหมชอบมากๆเลยเหรอ ชอบมากๆเลย มีบอกชอบมากๆเลยด้วย โอ้โหตอนแรกมันไม่กล้าบิดตอนนี้บิดซะแรงเลยนะ ว้าว
เธออยากไปด้วย
เธออยากขึ้น แต่ไม่มีคนจับ
โลกขึ้นกระบะนะลูกนะปลอดภัย
<laughs>
โอ้นี่พี่ขับน้องนั่ง
เออแต่เก่งนะถ้าขับได้เด็กน้อยอะอาเตอร์เด็กเกินไปขับยังไม่ได้
จอด อันนั้นพี่สาวขับ
เออ
ลูกสาวเฮาวะ
<laughs> โอ้พี่เตอร์
ลูกสาว
พี่เตอร์ขึ้น อ๋อค่อยๆบิด เตอร์ชอบไหม ชอบมากเลย <laughs> ชอบมากเลย
เดินใส่แว่นนี่
เออ เด็กแว้นเก่าพี่เหยินนะ
เอาแบบว่าหนังเกิดมาแล้วใช่ไหม
เออ เออ
โอ้ยไม่ธรรมดา
<laughs> อ๋อเขามีคนแบบหัดพาขับด้วยเออค่อยๆหัดขับ
เฮ้ยขับเป็นแล้วไง
ว้าว
ขับเป็นแล้วไม่ต้องขี่ โอ้วิ่ง
วิ่งตามแล้ว
ได้ออกกำลังกายแล้วพี่เลี้ยง
<laughs>
นั่นนี่นี่เบิ้ลใหญ่เลย
เออเธอก็เบิ้ลเครื่องละเตรียมพร้อม
เธอไปขับบิ๊กไบค์ลุงแล้วกันนะ
อืม อืมค่อยๆบิด ว้าวดูพี่เตอร์นั่งนิ่งเลยอ่ะ
ชอบจัด
นิ่งเลยอ่ะพี่เตอร์อ่ะ นิ่งเลยอ่ะ
รู้แต่แรงดี
เออ แรงดีนะคันเล็กๆอ่ะ
แต่ดังกึกๆไง
อ่า
แต่คันนู้นไม่ดังนะคันนี้เหยิน
ใช่
smooth ดี
โอ้โหพี่เตอร์ชอบ
โอ้โห
<laughs> เข้าโค้ง มีเข้าโค้งแรงด้วย โอ้แต่คันสีเหลืองมันตึ๊ก อ่า ค่อยๆหัดขับ โอ้โหพี่เตอร์
ผ่านแล้ว
อืม โอ้โหขึ้นสะพานอีกแล้วพี่เตอร์บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายบ๊ายบาย เออเริ่มเก่งแล้ว บิดได้แล้ว
ป๊าป้านี่ขาไม่พอวาง
ว้าวบ๊ายบาย สีม่วงแรงจัดว่ะ
นะ
คันสีม่วงอะแรงจัด
อยู่ไหนแหละ
รถสีม่วงที่พี่เตอร์ขี่มันมีถ่ายมุมกว้าง
smooth มันอยู่ที่คนบิด
เหรอ <laughs> แต่ว่าแรงจัดเลยนะ
นี่นี่คันนี้นี่แรง
อ่า
แบบ พุ่งปี๊ดเลย
อ๋อแบบพุ่งอะนะ แล้วแต่อันนั้นแบบว่ามัน
คันนี้ก็แรงแต่ smooth
ใช่
แต่กระตุกไงดีไงกระตุก อย่ามันได้คันดีเลย
เออ
ปี๊ด ขี่ได้นาน
บิดต่อตูดกันมาแล้วบิดต่อตูด <laughs> เออออกไปข้างนอกก็ได้ละเอาขึ้นสะพานละต้องเอาขึ้นสะพานมาด้วยเอา พี่เตอไปละ เริ่มไปขี่ข้างนอกได้ละ มามีแต่ด้วยบีบแต่ได้ด้วย
เนี่ยหลุด สมบูรณ์แบบสีม่วงสมบูรณ์สุดแล้ว คันนี้เนียนหลุด
เออเอาเริ่มหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วพี่เตอ
อ่าส่งรถส่งรถโอเคนะ
หมดเวลาแล้ว
วันนี้ได้เที่ยวของจริง
เอารถเข็นมาด้วยสิ ลูกโป่งด้วยนะลูกโป่งเขาด้วยเดี๋ยวเขางองแง อาเธอจะขี่รถไหมนะ อาเธอจะขี่รถไหมนะ เอาพี่เตอร์มาแล้วพี่
โทษค่ะ
<laughs> พี่เตอร์สนุกไหม สนุกไหมคะ โอ้สนุกจังเลยด้วยบอกป๊าป๊าด้วยเอานั่งรถเอาสนุกแล้วทำไมรีบนั่งรถเข็นนะคะหนู สนุกแต่ว่านั่งรถเข็นนะล็อกด้วยค่ะล็อกรถด้วยค่ะ
เวียนนะ
เนาะ
เดี๋ยวที่มอง
มันหมุนไม่หยุดใช่ไหม เออรถหมุนไม่หยุดไง เก็บรองเท้าก่อนไหมเอารองเท้าออกก่อนไหมดื่มน้ำด้วยค่ะ
เอาส่งไว้ก่อนมันกินแล้วใช่ไหม
ถอดรองเท้าไว้ก่อนไหม
โอเค
ใครจะขี่เฮลิคอปเตอร์
นี่
ขั้นกับขอรถเลยเหรอ
เออ
พอลง
รถแรงจัดอะ
โอเคไหม
โอเคป่ะโอเค
ไอ้รถจับ
นี่อยู่ในนี้ฝั่งนี้ รถแรงจัด นายเอเขาก็พาอันนี้จ้าเขาไม่เบรกเลยอะ โค้งอย่างแรงอะ
นอนลงนะ
เอาตุ๊กตาด้วยค่ะ
เอาลง
ไปไปไหนต่อเราแอบ
ไปไหนต่อคะฮะ
กินอะไรก่อน
หิวไหมหิวยัง ไปหาของกินต่อค่ะ อ่ะแล้วแต่เลยค่ะเดินไปค่ะ
เลือก
อ่ะเตอร์ขำอ่ะขำพี่เตอร์อ่ะ เตอร์ไม่ไหวแล้วเนาะ
เฮ้ยแต่มันแรงนะ
สีม่วงอ่ะแรงสุดแล้วแหละมั้ง ขี่แบบไม่สะดุดเลยสีม่วงอ่ะ แต่ว่าคันคันคันสีเหลืองเหมือนจะสะดุด
เขาคงแบบมันจะต้นน่ะลอยเตอเนอะ
ลงล้อเลยนะ เสียงซิ่งมากเลย เขาซิ่งอ่ะ
เออ
ตอนเด็กๆอ่ะไอ้ที่สาวๆนี่มันจะมีแบบนี้แหละ
อ่า โอ้โหมีหน้าโคตรซิ่ง
เออ โคตรซิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดนะ
เธอยังอยากจะไปขี่ด้วยอ่ะเธอ
เออเธอก็ว่าจะไปขี่ด้วยแต่ไม่มีคนจับ
ตบมือใหญ่
คลิปเที่ยวชิวๆกับศิลาพี่น้องไปแล้วเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า